สวัสดีครับหลังจากคลิปที่แล้วได้พูดถึงที่มาประโยชน์และวิธีใช้บิตคอย n ไปแล้วตามลิงก์มุมขวาบนนี้คลิปนี้จะมาพูดถึงวิธีการตรวจสอบความถูกต้องด้วยกระบวนการ proof of work การขุดและกลไกป้องกันเงินเฟอ้อของบิตคอย n ใน3นาที ในเมื่อบิตคอยไม่มีตัวกลางแล้วใครละ่ะจะเป็นคนตรวจและอนุมัติธุรกรรมต่างๆบิตคอยใช้กระบวนการ proof of work ในการตรวจสอบหรือหา c o n s e n s u s หรือเสี่ยงข้างมากในการอนุมัติโดยจะมีผู้ตรวจสอบความถูกต้องของบล็อกหรือนักขุดจะแข่งกันถอดแฮชของบล็อกมาเป็นข้อมูลของผู้สง่งผู้รับและจำนวนเพื่อที่จะยืนยันความถูกต้องโดยเมื่อมีการทาธุรก,กรรมข้อมูลทั้ง3อย่างนี้จะถูกแปลงเป็นแฮชด้วยกระบวนการแฮชฟังก์ชันซึ่งก็คือการทําให้อินพุตที่มีขนาดเท่าไรก็ได้กลายเป็นเอาพุตที่มีขนาดที่กาหนดเช่นถ้ามีเอาพุตเป็นเลข3 ค่าแฮชฟังก์ชันทำให้เกิดเป็นเอาต์พุตหค่าด้วยการบวกกันวิธีนี้ง่ายมากๆสำหรับถาไปแต่การถอดเอาต์พุตให้กลายเป็นอินพุนั้นยากมากๆเพราะแค่ตัวอย่างน,นี้ก็มี input ตที่เป็นไปได้มากมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่คอมพิวเตอร์ที่ขุดทําก็คือเดาจนกว่าจะถูกผู้ที่มีคอมพิวเตอร์ที่แรงกว่าเดาได้เร็วกว่าจึงมีโอกาสที่จะเดาคําตอบที่ถูกต้องของการถอดรหัสแฮชฟังก์ชันได้เร็วกว่า หากมายเนอร์คนอื่นในเครือข่ายได้คําตอบเดียวกันเป็นเสียบส่วนมากบล็อกนั้นจะถือว่าถูกต้องและถูกต่อเข้าไปในบล็อกเชนและข้อมูลในบล็อกจะไม่สามารถถูกแทรกแซงหรือแก้ไขได้อีกเลยเพราะอะไรอะเหรอเพราะต้องไปดูคลิปบล็อกเชนภายในสองนาทีนะครับและมายเนอร์คนแรกที่แก้แฮชถูกจะได้รับรางวัลเป็นบิตคอยที่ขุดหรือสร้างขึ้นมาใหม่แต่ถ้ามีนักขุดหาคําตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบหลักจะทํำยังไงก็คําตอบไหนที่เป็นคาตอบของคอมส่วนมากในเครือข่ายก็จะใช้คำตอบนั้นแหละ ผู้โอนสามารถตั้งรางวัลหรือค่าธรรมเนียมเพิ่มเพื่อให้บล็อกของตนเองได้รับการตรวจสอบก่อนโดยนักขุดจะแยกกันเลือกบล็อกที่มีรางวัลสูงที่สุดไปแก้แฮชกันก่อนนั่นเองและในเมื่อค่าตอบแทนของนักขุดมันดีขนาดนี้คนก็แห่มาขุดกันเยอะเลยครับทาให้การแข่งขันสูงขึ้นมากจากแต่ก่อนที่ใช้แค่แล็ปท็อปก็ขุดได้สบายๆจนกลายเป็นต้องใช้ DPU หรือการ์ดจอจนตอนนี้เนี่ยต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่เรียกว่า ASIC ที่สร้างขึ้นมาเพื่อขุดบิตคอยโดยเฉพาะและมันโคตรเร็ว แล้วทีนี้คนที่มีคอมกักกากับกําลังขุดอ่อนๆจะทํำยังไงละ่ะมันจึงมีสิ่งที่เรียกว่า p o o mining หรือการนํากําลังขุดของเราเนี่ยไปรวมกับคอมเครื่องอื่นรวมกันเป็น p o o และเมื่อพูู้ของคุณสามารถถอดรหัสได้ถูกต้องเป็นคนแรกบิตคอยที่ได้มาก็จะนํามาแบ่งให้คอมในพู o ตามสัดส่วนกําลังขุดของแต่ละเครื่อง แล้วถ้าคนมาขุดกันเยอะขึ้นอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยแล้วอย่างนี้จะไม่ทําให้บิตคอยน์ันเ่งเอรเหรอก็ขามันมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องห่วงครับ,รบเพราะซาโตชิเขาคิดไว้แล้วซาโตชิได้กําหนดไว้แล้วว่าจะมีบิตคอยน์ได้แค่21เ็ล้านเหรียญเท่านั้นแต่ไม่ต้องกังวลครับเพราะกว่าจะขุดได้ครบก็ต้องใช้เวลาเป็นร้อยๆปีเราคงอยู่ไม่ถึงแล้วละครับที่เป็นอย่างนี้ก็เนื่องจาก1นซาโตชิได้มีการสร้างค่า Di f f i c u l t y r a t ทที่เอาไว้เพื่อให้การถอดรหัสนั้นยากขึ้นเมื่อมีกำลังขุดในนนนรรรรรระะะะบบบบบบทททีีีี่่่่่่สสููงงงขขขึึ้้้หือเเเยยกกกกวาาา Hah Ra difficulty ุุคััลดดพพิิมมมจ Di โโต และ2เพื่อป้องกันปัญหาเงินเฟ้อในระบบซาโตชิเลยออกแบบวิธีการที่เรียกว่าฮาร์วิงหรือการลดลงครึ่งหนึ่งของจํานวนรางวัลการขุดที่ได้รับซึ่งมันจะเกิดขึ้นทุก210,000บล็อกหรือเฉลี่ยแล้วทุกๆ4ปีโดยเดิมแรกเริ่มบิตคอยน์ให้รางวัลการขุดสําหรับคนที่ถอดรหัสได้สําเร็จอยู่ที่1บล็อกเท่ากับ50บิตคอยน์เหตุการ์ฮา์วิ่งเกิดขึ้นมาแล้วทั้งหมด2ครั้งและขณะนี้รางวัลการขุดอยู่ที่1บล็อกเท่ากับ1 2.5บิตคอยน์ก็จบไปแล้วนะับน่้ดีีก ตัคเนซีแบบนี้ทุกวันศุกร์ทาง facebook.com/bitcupofficial และทาง YouTube c h anel n ของ bitcup ได้ตามด้านล่างเลยครับ